ติ๊นาเปิดใจทั้งน้ำตาก่อนบวชหลังเจอชาวเน็ตคอมเมนต์แรงเกือบคิดสั้น หลังเจอมรสุมชีวิตหนักจนตอนนี้ผ่านมันไปได้แล้วเจ้าตัวจึงตัดสินใจที่จะบวชสำหรับติ๊นาศุภนาฎจิตตลีลาล่าสุดเจ้าตัวออกมาเปิดใจก่อนจะบวชในวันที่สองพฤศจิกายนที่กำลังจะมาถึงนี้โดยจะโกนผมและบวชเป็นเวลา สิบสี่ วันที่วัดศรีบุญเรืองเจ้าตัวออกมาเผยสาเหตุการตัดสินใจบวชครั้งนี้ยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมาจอดดราม่าหนักจุดดิ่งในชีวิตกับคอมเมนต์แย่ๆไล่ให้ไปตายเมื่อถามว่าจุดไหนที่เราตัดสินใจว่าจะโกนหัวเกิดจากความดิ่งของเราด้วยไหมเจ้าตัวได้ตอบว่าใช่ค่ะมันดิ่งแบบต้องย้อนกลับไปหนังเรื่องแรกจนวันนี้สิบสามปีแล้ว ที่ผ่านมาเรายังไม่เจอคนที่มาว่าเราเยอะแบบเหตุการณ์ของปีที่แล้วมากขนาดนี้ทำให้เราดาวมากขนาดนี้มันโหดมากๆเราพยายามมองโลกในแง่บวกมาโดยตลอดเราไม่ได้อยากแสดงความอ่อนแอให้ใครเห็นเวลาเราดิ่งมากๆปกติเราก็ปรึกษาหมออยู่แล้วเราใช้หลายวิธีมากการไปอยู่กับเพื่อนเข้าวัดสวดมนต์ทำทุกทางพยายามหาความสุขรอบๆตัวแต่จริงๆความสุขมันเกิดขึ้นจากใจเราเองถ้าใจไม่สงบอยู่ที่ไหนก็ไม่ช่วยเพราะหนักสุดคือคอมเมนต์แย่ๆมันเยอะอยู่แล้วเราหนีการอ่านคอมเมนต์พวกนี้ไม่ได้หรอกเรานั่งอ่านไปเรื่อยๆมีคอมเมนต์ที่เราจำได้แม่นเลยว่าทำไมไม่ตายตามพ่อแม่ไปเลยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าการบวชครั้งนี้เพราะหนีดราม่าชาหรือไม่เจ้าตัวเผยว่าได้เห็นแต่เรามานั่งคิดดราม่ามันเกิดขึ้นเมษายนจริงๆเรามีความคิดจะบวชมานานแต่เวลาไม่ได้ถ้าบวชตอนนั้นก็ไม่ได้เรายังเคลียร์อะไรไม่เสร็จเราอยากให้จิตใจสงบจริงๆถ้าเราหนีจริงๆหลังจากเกิดเหตุการณ์เราต้องไปบวชเลยใช่ไหมซึ่งเราไม่ได้อยากหนีปัญหา